ตั้งจิตประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ งานมหามงคลเพื่อความสมบูรณ์พูนผลของปวงข้าพระพุทธเจ้า จงทุกประการเทอญ ไหลนองทองไหลมา มั่งมีศรีสุข ภูตผีปีศาจ สิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลาย เดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีชัย นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนฝันได้เงินแสน ตื่นมามีเงินล้าน วิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือน จะไปประกอบธุรกิจการงาน สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ ปราศจากอุปสรรคภยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวล จิตดังเจตจำนงหมาย ให้มีพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์สมกับที่คณะเจ้าภาพสาธุชนท่านทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างรูปเหมือนเพื่อเป็นเครื่องกตัญญูกตเวตาทีสักการะบูชา สืบต่อไปในกาลเบื้องหน้านี้เทอญพระเจ้าข้า ไหลนองทองไหลมา มั่งมีศรีสุข ภูตผีปีศาจ สิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลาย เดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคมีชัย นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนฝันได้เงินแสน ตื่นมามีเงินล้าน วิ่ง